สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องยายหนิงกกตูมค่ะ เช้านี้มาดูความสวยงามนะคะ ของโคกหนองนาวังปู่ปาริจิตนะคะ จะมีหมอกนะคะ เยอะมากเต็มเลยนะคะ ตอนนี้จางออกไปแล้วนะคะ ช่วงเช้าๆนะคะ เต็มหมดเลยค่ะ หมอกแทบจะไม่เห็นองค์ปู่นะคะ ตอนนี้ก็หมอกก็8 โมงแล้วนะคะ หมอกก็ เริ่มจะจางแล้วนะคะ นี่คือวังแท้ของปู่ปาริจิตนะคะ ความสวยงาม จริงๆด้วย โอ้โห เสียง เด็กน้อยขึ้นรถ ร้องเจ้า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 เด็กไม่รู้อะไร พอได้ขี่รถก็สนุกสนานกันโอ้โห ดอกไม้นะคะทุกคน ดอกไม้ ที่ ซุ้มทางเข้านะคะ เป็นรูปหัวใจนะคะ ตอนนี้ดอกไม้สะพรั่ง เต็มต้นเลยนะคะ เห็นแต่ดอกทั้งนั้นเลยนะคะ ซึ่งเป็นดอกของ อุ้ยสวยๆเลยนะคะ เฟื่องฟ้าค่ะ เฟื่องฟ้าสลับสีนะคะ ตอนนี้เฟื่องฟ้าออกดอก เต็มเลยนะคะ นี่ค่ะ รังผึ้งก็โตอยู่นะคะ นี่ค่ะ พ่อเปาก็ทำหน้าที่เหมือนเดิมนะคะ รดน้ำต้นไม้ <laughs> หน้าที่เหมือนเดิมนะคะ หลังจากที่ฝนตกนะคะ2 วันนะคะ พ่อเปาก็ไม่ได้รดเพราะว่าฝนตกให้แล้ว แต่วันนี้ก็ทำหน้าที่เหมือนเดิมนะคะ รดน้ำต้นไม้เช่นเดิมนะคะ อันนี้กระดุมทอง กระดุมทองก็ สวยเลยนะ กระดุมทองนี่สวยอยู่แล้วนะคะ ปลูกที่ไหนก็รู้สึกว่าจะปลูกง่ายด้วย ดาวเรืองก็เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเบญจมาศนี่โอ้โหที่หนึ่งเลย ความสวยของเบญจมาศ พูดถึงเนาะนั่งถ่ายรูปจุดๆนี้ก็โอ้โหสวยเนาะ นี่นะคะ
คุณฟองที่เงิน คุณกัลยาคุณเพชรรัตน์คุณ EM ขอบคุณนะคะคุณแซ่บ สวัสดีเช้าเช่นกันนะคะคุณนันขอบคุณมากค่ะขอบคุณคุณนัน
พระพรหมนะคะที่ยาติดทองวันนั้นโอ้โห
คิดว่า
สง่าสวยเลย
เริ่มเหมือนแล้วนะแต่ว่า โทรศัพท์เครื่องนี้มันทำให้หน้าใหญ่นะ FC แล้วเวลาจะช่วงจะเปลี่ยนกลับหน้ากลับหลังเนี่ย เวลาปรับปุ๊บมันต้องปรับอีกครั้งที่สองครั้งนั้นปรับมาปุ๊บมันมาซูมหน้าเราใหญ่ยิ่งกว่าเดิมอีกนะ แล้วจะบอกว่าหน้าแอร์มันเต็มจอถ้ามาเห็นตัวจริงเนี่ยทุกคนจะบอกว่าไม่เหมือนในจอเลยนะคะ FC คุยอีกแล้ว พี่แตงเลขประทัด มีอีกแชร์97542ค่ะ18นี่คืออะไรเนาะขันน้ำมนต์เหรอคะคุณ OFSFF
ยิ่งโตยิ่งสวยนะหงอนไก่นะคะ
แม่ม ก็งามตามแบบฉบับของแอดลอง
จุดไหนก็น่าจะถ่ายรูปทุกจุดเลยเนาะ
สวยแบบไหนก็ ขอบคุณค่ะ
อ๋อ
คุณไทยดี
นี่เป็นนี่ยิ่งสวย
พี่ครับดูรอบๆหน่อยค่ะค่ะคุณโสภาสวัสดีแอดอะไรวะนี่คุณแหม่ม
โอ้โห
แอดไม่ได้เลยนะเนี่ยสตันเหรอ สวยไม่ได้สตันเลยค่ะโอเคแสดงว่าสวยตัวจริงเสียงจริงนะคะขอบคุณนะคุณแม่
สวยจังเลยนะ ใส่ฟางแล้วนะคะ ใส่ฟางแล้วสวยมากเลยนะคะมันชุ่มชื้นด้วยต้นมันเนาะ
เลยก็ ในคำพูด
โน
ของวัยรุ่นอย่างคุณแหม่มนะคะตามไม่ทัน ไม่ถึงว่าคุณแหม่มจะใช้คำพูดนี่คือแบบว่า บางทียิ่งแก่แล้วยิ่งเลอะเลือนนะคะคุณแหม่ม คุณกัญญาพัฒน์ พี่บุษรีสวัสดีคุณรอสวัสดีเช่นกันค่ะ
นี่คือวังแท้ของปู่ปริจิตนะคะ
แรม ที่ไหน
ปู่ปริจิตนคราชวังนี้คือวังที่อยู่ที่แท้จริงนะคะ จะมี ดอกไม้ล้อมรอบ แล้วก็จะมี สระน้ำด้วยนะอยู่ตรงนู้นนะคะ ค่ะ ก็ ใช่เลยนะคะที่ตรงนี้นะคะ เป็นที่อยู่ของที่แท้จริงของปู่ปริจิตจริงๆเลยนะคะ เพราะว่าถ้าไม่ใช่ที่แท้จริงทำอะไรมันก็ไม่ราบรื่นขนาดนี้นะคะ ถ้าวังปู่ปริจิตแท้จริงนะคะทำอะไรก็ราบรื่นไปหมดนะคะ ค่ะ อย่างปลูกดอกไม้นะคะ ก็โตวันโตคืนสดใสขึ้นมาทันทีนะคะ อย่างที่รังผึ้งขนาดรังผึ้งนะคะยังมาอาศัยอยู่ที่ ดอกไม้เลยที่ซุ้มดอกไม้เลยเนาะ นะคะ นี่ค่ะ รถที่ผ่านไปผ่านมานะคะ ก็เป็นเส้นทางของรถนะคะ ที่ผ่านไปผ่านมานะคะ ทางด้านนี้ก็ไปจำปาดงนะคะ ด้านนี้ ส่วนด้านนี้นะคะ ก็ไป บ้านห้วยน้ำเที่ยงนะคะย่านะไปเช่าบ้านอยู่ที่บ้านห้วยน้ำเที่ยงนี้นะคะ ไปทางนี้นะคะ ก็ไปก็ประมาณ2 กิโลนะคะ ถึงบ้านเช่าของย่าที่เช่าอยู่นะคะ ก็ไม่ได้ไกลค่ะ แต่ว่าถ้าไปตอนกลางคืนนะคะ ก็เปี่ยวหน่อยค่ะ แต่ก็กลับไปกับป้าฮันนี่ค่ะ แล้วก็มีเพื่อนเวลามาก็เช้าแล้วนะคะ สว่างแล้ว ย่าถึงออกมานะคะ ก็ประมาณ 7 โมง ค่ะ ออกมานะคะ มาไลฟ์สดหนึ่งรอบนะคะ ก็มีอะไรก็ทำช่วยเพื่อนนะคะ ถ้าเพื่อนเขาทำแล้วแล้วก็ไม่ได้ทำนะคะ เพราะตอนวันช่วงนี้คนเยอะค่ะ คนมาอยู่เยอะนะคะ ก็เลยช่วยกันทำนะคะ ร้านกาแฟของลุงป้านะคะ เป็นรูปร่างเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้อาจจะได้มุงหลังนะคะ วันนี้คงจะได้มุงหลังนะคะ เป็นช็อปเล็กๆนะคะ ยกย้ายได้นะคะ ถ้าเอาไว้ตรงนี้นะคะ มันยังไงล่ะ เปลี่ยนใจใหม่ก็ย้ายไปอยู่ที่เดิม ที่ใหม่ก็ยกได้ค่ะ ทำแบบยกได้นะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ย่าหนิงด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณมากๆค่ะ ช่วยดูโฆษณาให้ย่าหนิงด้วยนะคะ ฝากผลิตภัณฑ์มนโอมโฮมซับด้วยค่ะ ทุกผลิตภัณฑ์นะคะ ถ้าสั่งซื้อก็อย่าลืม สั่งผ่านช่องย่าหนิงด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณมากค่ะ เจอกันคลิปใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย